เหรอ
สลับกัน
อ้าวอ้าวตกลงตกลง
น้องอะไรเตรียมหรือยังแชร์
เตรียมชื่อไว้นะ
เตรียมน้องอะไรมาหรือยัง
ยังเลยค่ะอีกสักปีหนึ่งสองปี
วิอย่าทิ้งไว้นะ
ขอใส่ใส่
อ่ะวันนั้นดูบอกอยู่อ่ะโอเควันนั้นบอกอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเก้งเดี๋ยวดูดูเสร็จแล้วเก้งออกมา
มีตัวตัวตัว
น้องเคก็ดีมีน้องมาเล่นได้เร็ว
กลัวไหมคะอย่างนี้ไม่เล่นได้เร็วนะตอนนี้กำลังโซนนี่
ใช่
ตีตี
ไว้ตอนเขาโตขึ้นหน่อยตอนนี้โตขึ้นหน่อยแล้วก็ตัวใกล้เคียงกัน
ถ้าคนนี้เขาเกือบขวบหนึ่งทางนู้นเขาก็พอเล่นกันได้สองคนขวบหนึ่งก็เกือบสองขวบ
ไม่มีฟิล์ม
อ่าเลยให้วงตัวลงไปข้างล่างที่เขาขึ้นมาได้
เอาเมื่อกี้เห็นฟิล์มตั้งอยู่ตรงนี้
ครับรูปใส่กล้องนี้ไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
ก็ก็ทีหลังฉันนั่งไก่ไก่ตามเสียงนะวงเร็วๆเลย
วงวงโทรไปบอกให้อ่อยก็ได้ให้เอาไปซื้อ ห้าห้าศูนย์สี่
น่ารักจริงๆเชิญ
เราซิกเหมือนกันกับน้องคีเลย
อุ้มที่โรงพยาบาลบอกขออย่างเดียวให้เลี้ยงง่าย
ๆง่ายๆจริงๆอ่ะเนี่ยทั้งสองคนเลย
ถ้าทำอะไรทีร้องทีทำอะไรทีร้องทีว่ารำคาญ
โอ้ย
ได้ยิน
เริ่มต้นจากน้องทีอีโกยแล้วมันก็เลยง่ายหมดเลย
เร็วนี่แทบจะไม่ได้ยินเลยเนาะ
ไม่เคยได้ยินเลย
เนาะ
ตั้งแต่ดูมา
มีแต่เสียงน้องคีอ่ะ
น้องคีนี่ตลอด
คีเขาโตขึ้นมา
โตแล้วรู้เรื่องแล้วตอนนี้รู้เรื่องแล้วอย่าเชียร์
อาคีตอนเล็กๆก็อย่างนี้
ตอนนี้รู้ภาษาละตอนนี้รู้ภาษาแล้วตอนนี้เริ่มจะเริ่มเริ่มจะอาละวาด
ใครลองไปแย่งของเอง
กิเลสเริ่มมีคุณได้เด็กน้อยแรกๆไม่มีอะไรพอโตขึ้นตอนนี้ปีหนึ่งกิเลสมีแล้ว
มันมันช่วงนี้เองนะช่วงนี้
อารมณ์มีแล้วหวงแล้วของของเราแล้วตอนที่รู้จักของเรา
จริงเสียกงฉี
เขาบอกแล้วถ้าภายในสามสี่ปีนี่นะที่อีจะเป็นยังไงอ่ะ
สามปีแรก
อีกข้างหนึ่งข้างนี้นะเปลี่ยนข้างไหมเปลี่ยนข้างข้างนี้เอาไหม
แต่อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อย
ไม่เปลี่ยน
นี่จิกแผลเฉยๆเลย
อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะดังหัวเราะแรงแล้วแรงกระเทือนจะถึงลูกอาบูสิงหาสิงหากันยาตุลาอาบูอีกไม่กี่เดือนวันที่หนึ่งบูก็เกิดบูต้องมาโกนผมใหม่วันที่หนึ่งตุลานะบูอาบูหนึ่งตุลา
แต่หน้าบู้ไม่ค่อยเกร็งนะไม่เหมือนของหน้า
เขียวเลยเหลือเหลือนิ้วเดียวเลยแชร์
ไม่ตอนแชร์ลุ้นตอนนั้นลุ้นลุ้นลุ้นมีดโกน
ตอนบาทนะถ่ายไม่ทันอ่ะถ่ายหน้าแชร์ไม่ทันตอนนี้โอ้โหหน้ามันแบบ
ที่หน้าแชร์
ว่าหน้าเป็นแบบแม่
ตกใจสุดขีด
นึกในใจนี่ทำมาม่านะถ้าเป็นคนอื่น
บูยี่สิบเก้าเนี่ยเนาะเออบูปีนี้ยี่สิบเก้าปีละ
ตอนนั้นใจหายแวบเลย
ตอนเมื่อไหร่
ตอนป๊าป๊า
คนวันที่สอง
คนวันที่สองเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
ต้องอีกสักสองปี
อีกคนละวันอีกคนละวันกัน
วันที่หนึ่ง
ปีเดียวกัน
วันที่สอง
เดือนเดียวกัน
ตามกันเลย
วันที่หนึ่งกับวันที่สอง
ก็ไปดูขิมน้อยคลอดอะบูวันรุ่งขึ้นก็ไปเอง
อย่างนี้
ก็เหมือนตัวเอง
ก็เป็นพี่เอเนาะ
พี่พี่
หมวยยังไปเลย
ยังไปเยี่ยมขิมน้อยเลย
วันที่หนึ่งยังไปเลย
วันที่สองเองไปคลอดแล้ว
อยู่ห้องติดกัน
อยู่ติดกัน
ต้องยายจ้อยเนี่ย
เรายังมีโอกาสไปดูวันรุ่งขึ้นถึงคลอด
บอกน้อยเตรียมเตรียมนั่งเลย
กล้องคลอดสองวันแล้วก็
หัวเกลี้ยงแล้วเนี่ยเกลี้ยงแล้วเนี่ยเหลือตรงไหน
แจ้งคลอดสองวันแล้วก็
ไม่มีห้องนอนให้กลับบ้านเพราะว่าซ่อต้องนอนห้องโรงพยาบาลไม่มีที่
พูดสมัยก่อนคิดดูอนาถาจริงๆเลย
ไม่มีที่นอน
ห้องพิเศษมีน้อยมาก
ให้กลับบ้านบอกว่าให้รีบกลับบ้านเราจะได้
เกลี้ยงแล้วเอาเหลือตรงท้ายทอยท้ายทอย
ท้ายทอย
เกลี้ยงแล้ว
ยังนะ
เกลี้ยงแล้ว
ท้ายทอยหน่อยอ๋อเกลี้ยงแล้วนะอ๋อเกลี้ยงแล้วนะ
ก็อย่าลูกมีแรงเดี๋ยวอยากเสพ
ใส่แล้วเหรอ
มาละหัวเหน่งแล้ว
ไข่แล้วลูกไข่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวคอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาคิ้ว
เอาใหม่เอาใหม่
นอนนอนลงนอนลง
โอ้ยอีไม่มีเสียงร้องเลยดูซิแปลกประหลาดทำไมเก่งอย่างนี้คะลูก
ตรง
โอ้ยหัวเขาสวยนะเต็ม
อ๋อตรงกลางนี่
อย่างป้าเลยดู
โอ้หัวเต็มปีเลย
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สมองเยอะสมองเยอะลูก
ตรงกลางนี่ตรงนี้อีก
ต้องต้อง
นี่นี่นี่ยังไม่หมด
ตอน
อันนี้ตรงกำหม่อมมันนิ่ม
ต้องเหลือไว้นิดหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้เก็บแต่งให้เนียนให้ให้เนียน
เก็บแต่งให้เนียน
ถอนหายใจหลายที
เอาเอาปากป้าไป
ป้าป้าถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปครับ ป้าไม่ดูกล้องเลย
ป้าป้าถ่าย
ป้าอ่านวิดีโอเหรอครับ
ไม่ใช่ฝากถ่ายฝากถ่ายวิดีโอของลูกนิดนึง
อะไรนะ
อะไรนะ
วิดีโอ
เอาแต่เอาพวกเอาพวกที่เรา
อ้าวได้เวลาพอดีจับอีกเตี้ยม
เรียก
ไป
อ๋อได้เวลาพอดียังไม่ถึง
ก็พอดีไงเดินทางไปถึง
เดินทางไป
โกนคิ้วเหรอ
โกนคิ้วเหรอโกนคิ้วเหรอ
ตรงกลางกลางกระหม่อม
คุณว่าอย่าไปชน
แดงเลย
รำคาญรำคาญรำคาญ
โกนคิ้วได้ไหม
รำคาญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาจะได้
ต้องให้นิ่งแป๊บหนึ่งให้นิ่งให้นิ่งก่อน
อ่าอย่างนี้ก็ต้องเริ่มทาทา
เดี๋ยวมาวางใหม่เอาลงมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ต้องให้ต้องให้นิ่งก่อน
ก็บอกดูได้ว่าจริงไหมดูน้องคีนะ
ถ้าคิ้วข้างโน้นเปลี่ยนอุ้มไปทางโน้นไม่ดีกว่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าอยากพิสูจน์คือทาข้างเดียว
พิสูจน์เปรียบเทียบ
ถ้าอยากเปรียบเทียบทาข้างเดียว
โกน
ไม่เอา
เดี๋ยวจริงมายุ่ง
แต่ของน้องคีเขามีเขาเขาเป็นโครง
เขาโครงอยู่แล้ว
ก็อาม่าเขาสร้างโครงให้อ่ะ
นี่เขาก็โครง
มันก็ขึ้นมาเป็นโครงเลย
พอกันเสร็จโครงมันก็ขึ้นสวย
โอ้ย
เที่ยวหน้าเปลี่ยนรับรองแชร์สบายใจได้ว่าเที่ยวหน้าเปลี่ยน
โอ้ยคราวหน้าผมคุมเองเลยใบมีด
คราวหน้าเป็นคิวแชร์อีกแล้วนะแชร์
สลับหน้ากับคิวแชร์
หน้าคิวแชร์
ผมจะมาเก็บไว้ก่อนสักอาทิตย์หนึ่ง
คิวเดียวเอง
เตรียมไว้หนึ่งโหลนะอะไร
ที่เราซื้อไม่หรอ
ไม่ถนัดก็ต้องเอาออกมาทางนี้
อุ้ยกระโปรงมากิบมาถูกน้ำในนี้
เอออย่างนี้ถนัดกว่ากินได้เออ
ไม่ได้มันโกนกลับไม่ได้ต้องโกนตาม
อ๋อกด
นั่งคนละข้างนั่งมาข้าง
ก็ตั้งทางนี้ กินได้มาฝั่งนี้เออ
นั่งข้างนี้
กินได้มาฝั่งนี้เออ
เอาแล้วนะหนึ่งสองเออยิ้มออกอ่ะ
ยิ้มออกเลยยังยิ้มออกอยู่เลยคุณพ่อหัวอกเดียวกัน
อุ้ย
อุ้ย
ตาคนนี้
พูดพูดอย่าพูดอุ้ยเดี๋ยวหมาม่าตกใจ
แม่ข้างนี้ทำไมโกนยากนะไม่ถนัดเพราะอะไรรู้ไหมอุ้ยรู้ป่ะตา
ไม่มาต้องปลายข้างนี้อยู่ข้างล่าง
อย่าอย่าอย่า
เนี่ยตาอุ้ม
แล้วข้างนี้ก็เป็น
ไหนมีสำลีไหม
สำลีดีกว่า
อยู่นี่อยู่นี่มี
เออสำลีดีกว่าเออมีนะ
เดี๋ยวแสบนะเดี๋ยวแสบ
ไม่เป็นไร
โอ้สวยสวยสวย
สวยแล้ว
เอาละเอาละเอาละ
สวยแล้ว
อีก
ขาว
เดี๋ยวมาตอนนี้ตอน
แล้วหวยเอาหวยเขามีสามสามคนหรือสองคน
เอาสำลีใหม่มาแล้วสำลี
ผมมัน handy หยิบง่ายหยิบฉวย
ไปอาบน้
เอาละ
รอแล้วสุดรอแล้ว
สุดรอแล้วแม่
คราวนี้
ำเกลี้ยงเลยอ่ะ
เกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้ว เกลี้ยงแล้ว
เดี๋ยวมือไป
เสียวอุ้ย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 
เอาละเกลี้ยงแล้วพอแล้ว คนดูเหือแตกหมด
เนี่ยจะเอาให้ได้เอาให้หมดเอาอีก
จับมือไหม
อาม่าพอแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ยอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำคิ้วขึ้นเต็มแล้ว
เอาละ
ใช้ได้
เก็บที่โกนแล้วตบมือให้หน่อย ตบมือให้อาม่าหน่อย
ฝีมือฝีมือ
อ่าสำเร็จ
นี่น่ารักเนี่ยอะไรครับ
ไม่รู้
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
อ๋อขอทิ้งแกเข้ามาไหม
เอามาจากกรุงเทพ
กอยหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่พี่นะ โก
อ่า
อาโกโกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โกมาแล้ว